รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยร้านอาหาร Why Here Bar and Bistro Major Cineplex รัชโยธิน สตูดิโอรามินทรา สตูดิโอถ่ายโฆษณา ภาพยนตร์และจัดอีเวนต์
สวัสดีครับนี่คือรายการไส้กิ่วแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับทุกวันอาทิตย์นะครับสี่โมงครึ่งนะครับทางช่อง
สวัสดีค่ะ ไส้เกล ค่ะ
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับ
ใช่แล้ว
โอ้วันนี้ได้เจอพี่สาวผมแล้วคิดถึงมากๆพี่สาว
เออคิดถึงมา
นี่มาพร้อมกับทรงผมใหม่เลย
ก ใช่แล้วค่ะสีใหม่
นี่ ครับผม
ตัดหน้ามา
เอาใจพี่หลิวหน่อยดีกว่าวันนี้เราอยู่ย่านสุขุมวิทนะครับ
อืม ครับ
พาพี่หลิวไปกินแต่ละเมนูเนี่ยคือเด็ดๆทั้งนั้นเลย
อ่ะเช่น
เอาแบบราคาไม่แพงแต่อิ่มท้องและอยู่ได้นาน
เอออย่างเช่นข้าวแกงอะไรอย่างงี้
เออข้าวแกงดีนะครับผมข้าวแกงดีแล้วก็ร้านนี้นะครับเป็นข้าวแกงที่ต้องบอกว่ากับข้าวในราคาไม่แพงแต่ข้าวเติมได้ไม่อั้น
อ่า พี่ ยังมีอยู่เหรอ
มีครับพี่หลิวครับ
ถือว่าเด็ดมากๆเลย
ครับผม
พี่มาทั้งทีต้องจัดเด็ดๆทุกร้านเลยนะแจ็ค
เอาเด็ดๆแล้วก็อร่อยด้วยเดี๋ยวตามพวกเราไปกันเลยครับไปกันเลย
เออ อ่ะ ไปกันเลย
ไส้กิ่ววันนี้เราจะพาเพื่อนเก่า หลิวอาจาริยา มาทานอาหารในย่านสุขุมวิทกันครับ มารายการนี้แล้วบอกเลยว่าเด็ดทุกร้าน ซึ่งวันนี้ร้านที่เราจะพาไปก็มีข้าวราดแกง
ข้าวไม่อั้นอิ่มแบบจุกๆ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เกี๊ยวหมูแน่นมาก
แล้วก็อาหารญี่ปุ่น
ร้านเนี้ยเป็นอาหารขึ้นชื่อจากนาโกย่า
บอกเลยว่าอร่อยแน่นอน ไม่เชื่อไปลองทานกันเลยครับ
ต้องบอกเลยว่าพี่หลิววันนี้นะเราจะพาคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไปกินข้าวแกงที่อร่อยที่สุดในย่านทองหล่อ
จริงมะเนี่ยโหหิวแล้วเนี่ย
จริงครับ เขาชื่อร้านว่าข้าวแกงเจ๊สม
เจ๊สมอ๋อ
เปิดมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีนะฮะ
โอเค
ซึ่งข้าวแกงของเขาเนี่ยมีหลากหลายเมนูให้เราได้เลือกกันคุณผู้ชมครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านก่อนนะฮะเจ๊สมของเรานะครับ
ค่ะ โอเค เจ๊สมสวัสดีค่ะ
เจ๊สมสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่นะครับเจ้าของร้านของเรานะครับ
อ่าร้านนี้มีอะไรพิเศษกว่าร้านอื่นไหมคะแม่
มันมีหลากหลายเมนู
ทุกๆวันเนี่ยเวลาเออแม่ทำพวกข้าวแกงเนี่ยแต่ละวันเนี่ยกี่เมนูที่ขายข้าวแกง
ก็เมื่อก่อนนี้ก็ยี่สิบกว่า
โอ้โห
เกือบสามสิบกว่า
เออ
เมนูอ่ะ
ฮะสามสิบกว่า
เพราะตอนนี้มาก็ลดเหลือยี่สิบกว่าเหมือนกัน
ร้านนี้มีชื่อว่าข้าวราดแกงเจ๊สม เป็นร้านข้าวราดแกงที่อยู่ในซอยทองหล่อมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว โดยทางร้านเลือกใช้วัตถุดิบที่สดใหม่ เลือกของเอง และมีเมนูเด็ดประจำวันทุกวัน ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท
นี่ขนาดอยู่ในซอยทองหล่อนะเนี่ย
โดยเมนูเด็ดวันนี้ก็จะเป็น แกงส้มกุ้งผัดรวม ต้มข่าไก่หัวปลี ปลาทูต้มเค็ม ไข่ลูกเขย และอย่างอื่นอีกมากมาย เยอะจนพูดไม่หมด
ถ้าพูดหมดมีสองวัน
เวอร์ไป ถ้าใครไม่ชอบข้าวราดแกง เมนูอื่นๆอย่าง ข้าวหมูแดงหมูกรอบ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะเขาก็มีนะครับ
มีครบจบในร้านเดียว
ถ้าอยากรู้ว่าดียังไง เราไปกินกันเลย
โอ้โห
โห
จัดเต็มข้าวแกงครับวันนี้
แน่นแน่นเยอะมากค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทานเมนูแต่ละเมนูกันก่อนเลยดีกว่าอ่ะข้าวหมูแดงนะครับ
โอเค
นี่คุณดูเขาหั่นชิ้นหมูแบบแน่นๆเลย
คุณเอานี่ไหม
เฮ้ยหมูแดงอร่อยมากเลยอ่ะเออนี่ไง อือหือ ข้าวหมูกรอบอือหือเป็นไงข้าวหมูกรอบเป็นไงครับ
ข้าวหมูกรอบอร่อยมากหมูกรอบมากยักษ์
อือหือ
อืม
อือหือ
เฮ้ยอร่อยอร่อยค่ะอร่อยอร่อยจริงๆไม่ได้ยออร่อยมาก
ผมคลิปขอข้าวร้อนๆหน่อยเมื่อกี้เห็นว่าที่ผมสั่งข้าวไปเนี่ย
อืม
คุณรู้ป่ะที่ร้านเนี่ยความพิเศษคืออะไรสมมติข้าวคุณหมดปุ๊บเนี่ยเติมไม่อั้นนะฮะ
พี่เหรอ
จริงครับ
ค่ะใช่
มีมีเรทราคาไหมคะที่เติมไม่อั้น
ไม่ไม่
ไม่มี
ไม่มี
ยอด
งั้นเรา สั่งแต่ข้าวได้ไหมครับเอากลับเก็บไปเลย <laughs> ผู้เล่นผู้เล่นนี่นะฮะข้าวนะครับเติมไม่อั้นนะครับผมก็สั่งให้พี่หลิวคนละจานนะครับเดี๋ยวเริ่มแรกเป็นอะไรดีพี่เอาเป็นได้หมดเลย
อืม พี่เอานี่ก็แหละ
ได้เดี๋ยวผมจัดให้มา นี่นะครับ
ผักไก่
นี่คุณหลิว
อืมมันมีความเปรี้ยวความเผ็ดอยู่ในนี้
แซ่บเนาะ
ขาไก่อร่อยมาก
อือ
อืม เป็นไงเป็นไง
กะเพราอร่อยมากเธอ
รอ
กะเพราดีมาก
นี่ฉันชอบกินไหลบัว
เอาดิ ผมว่าเสน่ห์ร้านข้าวแกงเจ๊สมเนี่ยคือ ให้เยอะราคาไม่แพงนะครับ
ใช่ค่ะ
และอร่อย
อืม
และอร่อยเป็นไง
ใหม่สดทุกวัน
อร่อย
เห็นไหมเห็นไหม
สดทุกวัน
ปลาทูต้มเค็มมาเธอโทษนะครับพี่
ใช่ไหม
ปลาต้มเค็มปลาต้มเค็ม
ปลาทูเค็มอร่อยนะพี่นะ
อืม
ดีไหมเห็นไหม
อืมแจ็ค
ปลาต้มเค็ม
เห็นไหม
ดีมากค่ะทุกคนมันมีความเปรี้ยวหวานเนาะแม่เนาะ
ปลาทู
ใช่ค่ะ
นี่นะครับปีกไก่ทอดน้ำปลานะครับ
นี่นะคะ เป็นไงแจ็คปีกไก่ทอดน้ำปลา
อืม
อันนี้เป็นวุ้นเส้นนะคะ
อืม
ผัดวุ้นเส้น
อร่อยมากแม่ จริง
อร่อยกินเยอะๆอ่าอร่อยกินเยอะๆได้
ง่าย อร่อยจริงเนาะ
อร่อยทุกเมนู
ข้าวแกงเขาอร่อย
สำหรับร้านข้าวราดแกงเจ๊สมก็จะตั้งอยู่ในซอยทองหล่อสิบเก้าตรงข้ามสถานีตำรวจทองหล่อเมนูเด็ดก็จะเป็นข้าวราดแกงหลากหลายเมนู
กับข้าวอร่อยถูกใจทุกเมนู
ราคาข้าวราดแกงก็จะอยู่ที่ข้าวราดแกงหนึ่งอย่างสี่สิบบาทราดสองอย่างสี่สิบห้าบาท ราดสามอย่างห้าสิบบาท
ที่สำคัญเพิ่มข้าวได้ฟรี
ร้านเปิดหกโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นปิดทุกวันเสาร์ยังไงมาลองทานกันได้เลยนะครับ
คุณผู้ชมค่ะหลิวกับแจ็คนะคะ การันตีเลยว่าร้านนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ
เป็นข้าวแกงที่ต้องบอกเลยว่าราคาไม่แพงนะครับผมแล้วก็ข้าวเนี่ยฟรีนะฮะกินไม่อั้นนะครับผม
ค่ะ ถูกต้อง
ครับก็วันนี้นะครับผมร้านข้าวแกงเจ๊สมนะครับเป็นร้านเด็ดร้านดังนะครับผมรับป้ายไส้กิ่วไปเลยครับนี่
เย้
ไม่จ่ายเงินนะฮะรับเป็นป้ายไปนะฮะ อ่ะขอบคุณแม่มากเลยนะครับ
ค่ะแม่ค่ะ
ดีค่ะ
พี่หลิวพี่มาทั้งทีต้องบอกเลยว่าเรายังไม่อิ่มกันแน่นอนนะฮะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวเราจะพาไปกินนะครับผม
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนะครับบะหมี่เกี๊ยวแบบเกี๊ยวจัมโบ้ใหญ่ๆเลยขอบคุณนะครับแม่ครับเดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำกันเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสเด็ดที่คนต่อคิวไม่ขาดสาย จุดเด่นของร้านก็คือเมนูเกี๊ยวไส้แน่น
เฮ้ยไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยดีมากคุณผู้ชม
สนับสนุนโดยค่ายเพลงมโหรีมิวสิก จี โอ เอฟ เอ็กซ์ ครับสำหรับนักลงทุน
เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่ปรีดีพนมยงค์
สิบสามครับผม
ถูกต้องค่ะเราจะมากินก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำนะคะเฮียบิ๊กห้าหม้อแต่ว่าแจ็คหน้าหม้อ
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหลิว
อะ อะอ๋อ
ตอนนี้ผมปรับปรุงตัวแล้วผมเป็นศิลปินแล้ว
อ๋อเหรอ โอเคศิลปินเป็นนักร้อง
เออผมเป็นศิลปินแจ็คครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำเนี่ยสูตรเด็ดของเขาคืออะไรรู้ไหม
อะไร
เกี๊ยวที่แบบว่าหมูเนี่ยไส้ทะลักจะไปคุยกับเจ้าของร้านกันนะฮะ
เดี๋ยวเราไปถามกัน
สวัสดีครับพี่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อพี่อะไรครับ
สวัสดีค่ะ
พี่บิ๊กครับ
พี่บิ๊ก
ครับ
อ๋อ
อ๋อเฮียบิ๊กเลย
สวัสดีครับ
เฮียบิ๊กคะทำไมต้องห้าหม้อ
มาจากหม้อปรุงเนี่ยครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อก็คือเราใช้ปรุงห้าหม้อเลย
ใช่ใช่ตอนนี้ไม่ไม่ทันละ
อ๋อ เหรอฮะ
และนี่สูตรเด็ดเอามาจากไหนคะ
<laughs> คิดเองครับผม
อ๋อคิดเองโอ้เก่งมาก
เหรอ เห็นไหมล่ะเสียงติ้งติ้งติ้ง ไลน์แมนนะเธอ
จริงเหรอ
ไลน์แมนสั่งไม่อยู่นะใช่ไหมคะ
โอ้ my god ออเดอร์เยอะมากปังมากค่ะ
เออ
เรื่อยๆครับ
แล้วที่ร้านมีอะไรบ้างครับนอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้ว
มีเกี๊ยวทอดเกี๊ยวลวกแล้วก็เล้งต้มแซ่บ
ร้านนี้มีชื่อว่าเฮียบิ๊กห้าหม้อ ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสเด็ดที่คนต่อคิวไม่ขาดสาย จุดเด่นของร้านก็คือเมนูเกี๊ยวไส้แน่นทั้งเกี๊ยวทอดเกี๊ยวลวกบอกเลยว่ากัดยังไงก็เจอแต่ไส้
โอ้โหยไส้ทะลักเกี๊ยวเลย
เมนูเด็ดของร้านก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำต้มยำแห้ง ถ้าใครไม่ทานเผ็ดก็สามารถเลือกสั่งระดับความเผ็ดได้ เครื่องแน่นทั้งหมูชิ้นหมูสับและเครื่องใน
แถมเกี๊ยวไส้แน่นหนึ่งชิ้น
เมนูเกี๊ยวน้ำต้มยำที่มาพร้อมกับเกี๊ยวลวกไส้แน่นๆเมนูเกี๊ยวทอดต้มยำแห้งที่ทอดกรอบๆไส้แน่นๆราดด้วยหมูสับต้มยำใครที่ชอบกินเล้งแซบร้านนี้เขาก็มีเล้งแซบชามใหญ่ๆให้ทานอีกด้วย
อยากกินจนทนไม่ไหวแล้ว
ถ้าทนไม่ไหวแล้วจะรออะไรก็ไปกินกันเลย
อ่ะเป็นยังไงคุณหลิว
ต้องบอกว่าอร่อยมากฉันรอไม่ไหวฉันก็เลยกินก่อน
เธอ
นะคะ
มันน่ากินมากๆเลยนะนี่ขนาดเปิดแค่สองปีนะฮะคุณผู้ชม
มันอร่อยอร่อย ค่ะและจะบอกว่าเกี๊ยวเขาเนี่ยโอ้โหไส้ทะลักมากดู
ว่า ขออนุญาตนะฮะ
อืม
อืม
ดี
เฮ้ยไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย ดีมากคุณผู้ชม
ใช่
คุณผู้ชมครับ ข้างในเขาเนี่ยหมูเนี่ยเป็นหมูสับแล้วก็เขาหมักหมูดีมากๆแล้วกัดเข้าไปมันมีความกรอบเด็ดจริงพี่บิ๊ก
เด็ดจัดว่าเด็ด
ไปอยู่ไหนมาเนี่ยเราพูดคุยกับพี่บิ๊กก่อนนะฮะพี่บิ๊กครับแต่ละเมนูนะฮะชื่ออะไรบ้างราคาเท่าไหร่ครับ
อุ้ย ค่ะ
<laughs> อันนี้ห้าสิบครับ
เออ ห้าสิบกี่ชิ้นคะเพราะว่าพิธีกรกินไปแล้วสอง
หกชิ้นครับ
กินไปแล้วเนี่ย
หกชิ้นครับ
หกชิ้นนะฮะดูดิกินเพลินเลยอ่ะ กินเพลินเลยอ่ะพี่นี่ดีจริง เนี่ยไม่ห่วงเครื่องนะพี่อ่ะแล้วแล้วหมูนี่พี่ก็หมักหมักเองทำอะไรเองหมด
ใช่ใช่ปรุงรสชาติเองครับ
อร่อยมาก
อร่อยคุณผู้ชมต้องมาให้ได้นะคะ
อันนี้เกี๊ยวทอดต้มยำแห้งครับผม
แน่นมากอ่ะ
แน่นมาก
อ่ะ
อันนี้เล้งต้มแซ่บครับร้อยยี่สิบ
โอ
อ่า
้ ให้ก้อนใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะฮะคุณผู้ชม
ประมาณกิโลนึงได้นะ
ว้าว
ใช่ห้ามพลาด
ถ้าคุณชอบเส้นเส้นก็ดีเนี่ยเส้นเขาก็ไหนเห็นป่ะนี่นะก็ใส่ดูดิหมูเหมือเนี่ยเขาไม่ห่วงเครื่องนะครับมากินกันเยอะๆนะครับ
อืม
ร้านเฮียบิ๊กห้าหม้อจะตั้งอยู่ที่สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดปากซอยปรีดีพนมยงค์สิบสามเมนูเด็ดจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้งราคาห้าสิบบาท
เผ็ดแซ่บถึงใจไม่ต้องปรุง
เกี๊ยวทอดไส้แน่นๆราคาห้าสิบบาท
อันนี้ต้องสั่ง
เกี๊ยวทอดต้มยำแห้งราคาหกสิบบาทเหลงแซบราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ชามใหญ่กว่า อีก
เปิดทุกวัน สอง ช่วงเวลา รอบเช้า สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายสามและรอบเย็น หกโมงเย็นจนถึงสองทุ่ม ยังไงมาลองกันได้เลย
เฮียบิ๊กคะอยากจะบอกว่าอร่อยมาก ร้านก๋วยเตี๋ยวของเฮียบิ๊กเนี่ยต้องบอกว่าจัดว่าเด็ดเลยนะคะ
<laughs> ขอบคุณมากครับผม
อยากให้ฝากร้านนิดนึงค่ะ
เปิด สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามรอบเช้า แล้วก็รอบเย็นหกโมงถึงสองทุ่ม
ค่ะ
ปิดทุกวันจันทร์ครับผม
อ๋อปิดทุกวันจันทร์แล้วเวลาใครที่อยากจะโทรมาซื้อ
ครับ ได้ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าสี่สอง นะครับ
แน่นอนนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำของพี่บิ๊กนะครับผมเป็นร้านเด็ดร้านดังนะครับรับป้ายไส้กิ่วไปเลยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณนะครับพี่บิ๊กครับอ่ะคุณหลิวครับยังไม่อิ่มนะครับผม
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ไม่อิ่ม
เราต้องไปกินกันต่อครับผมในย่านแถวสุขุมวิทสามสิบเก้านะครับเขาบอกว่าเป็นร้านปีกไก่ของอ่าสไตล์ญี่ปุ่น
โอเค ค่ะ เฮ้ย
คือคุณลูดปีกไก่ปุ๊บเนี่ยเหลือแต่กระดูกเลย
ถามจริง
จริงครับผมร้านชื่อร้านยามะจัง
โอเค
เดี๋ยวเราไปกันก่อน
อย่ามาจับ
ยามะจัง
ครับผม
ไปเลยดีกว่า
ยามะจังไปกันเลยครับ
โอเค
ไปเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เห็นบอกว่าทางร้านนี่คือก็ได้ได้แฟนต้นตำรับมาจากญี่ปุ่นนะได้แฟรนไชส์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะแฟรนไชส์มาจากนาโกย่าเลยค่ะ
นาโกย่าเลย
เดี๋ยวลองพี่แจ็คลองถือคนละปีกเลย
ลองแล้วลองมาแล้ว
สนับสนุนโดย จี โอ เอฟ เอ็กซ์ ครับสำหรับนักลงทุน
มาสิเธอได้ค่ะสวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบมาพี่เจี๊ยบครับร้านชื่ออะไรครับเมนูอะไรเด็ดครับ
เฮ้ย อ๋อ สวัสดีค่ะ
เอ่อเซไคโนะยามาจังอะค่ะมาจากนาโกย่าค่ะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าทางร้านนี่คือก็ได้ได้แฟนต้นตำรับมาจากญี่ปุ่นนะได้แฟรนไชส์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะแฟรนไชส์มาจากนาโกย่าเลย
นาโกย่าเลย
อ๋อนาโกย่านี่เขาเขาบอกว่าร้านที่นู่นเนี่ยก็เปิดมากว่าสามสิบกว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะของของที่เมืองไทยของเรานี่ก็เข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วค่ะ
เหรอฮะ อ๋อปีที่เจ็ดแล้ว
ตอนนี้ ค่ะจะเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วตอนนี้
แล้วความพิเศษคือมันต่างจากปีกไก่ในเมืองไทยยังไงอ่ะ
อ๋อ
ทีเด็ดเลยค่ะใช้มือแบบลูดแบบเหลือแต่กระดูก
โอ้
คือมันเปื่อยมากเลยอย่างนี้อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะรสชาตินี่แบบเผ็ดๆแบบพริกไทยอะค่ะแล้วตัวนี้เลย
ค่ะ อ่ะ ก็
เทบา
นี่
คือ
ซากิปีกไก่ทอดตัวนี้เลยค่ะตัว
นี่แหละฮะ
ก็คือแบบว่าเผ็ดเผ็ดนิดนึง
นี้จะเป็นทีเด็ดของทางร้านเราเลย
รสต้น
อ่
ใช่ค่ะรส
ตำรับ
า
ต้นตำรับก็จะมี
เออ
ร้านนี้มีชื่อว่าเซไคโนะยามะจัง ร้านอาหารสไตล์นาโกย่าแท้ๆที่ได้รับแฟรนไชส์มาจากนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น โดยร้านนี้เปิดมาแล้วถึง สามสิบ ปี มีมากกว่า เจ็ดสิบ สาขาในประเทศญี่ปุ่น โดยเจ้าของร้านบอกเราว่าเขาใช้เวลาถึง ห้า ปี ในการขอแฟรนไชส์จากคุณลุงที่นาโกย่า จนมาเปิดเป็นสาขาที่ประเทศไทยนี้
เออคุณลุงครับ ผมอยากเอาร้านนี้ไปเปิดที่ประเทศไทยครับ
ไม่ได้หรอกเพราะต้นตำรับมันอยู่ที่นี่
แต่ผมอยากให้คนไทยได้กินของอร่อยแบบนี้มากๆเลยนะครับ
งั้นเอาไปเลย โดยเมนูที่ทางร้านแนะนำก็จะเป็นปีกไก่ทอดรสต้นตำรับที่เป็นสูตรจากนาโกย่าแท้ๆลอกเลียนแบบไม่ได้แต่เมนูอื่นที่อร่อยไม่แพ้กันเลยก็มี ยำชิโอคาระ หรือเมนูอื่นๆก็มีหมูทอดราดซอสมิโซะ ซุปกิมจิ ชีสทอด แซลมอนสลัด และของหวานที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไอศครีมมันหวานญี่ปุ่น อร่อยทุกอย่างแบบนี้เราควรทำยังไงดี
เราก็ควรไปกินกันเลยแซ่ไปกันเลย
อุ
โอ้โหเห็นไหมครับนี่คุณผู้ชมครับผมนี่นะฮะก็คือแต่ละเมนูนะครับผมของร้านอ่ายามาจังชอบ
้ ย แต่ต้องบอกเลยว่าไม่เหมือนที่บ้านเราอะทั่วไปอะ
ปีกไก่ใช่ไหมเออ
ก็เออวิธีการทอดหรือไก่หรือสูตรนะครับคือ
อืม
ครับ
ค่ะ
ผมมีซอสเนี่ยผมนำเข้า
ฮะ
ค่ะ
ผมนำเข้าจากนาโกย่าเลยนะครับคือเอาง่ายถ้าใครที่เคยไปกินที่เมืองนอกนะที่นาโกย่าเนี่ยเหมือนเป๊ะเนี่ยว่ะ
แต่เห็นเขาบอกว่าปีกไก่นี่ต้องแบบรูดเอาอย่างนี้ใช่ไหมมีวิธีทาน
มีวิธีมีวิธีได้
มีวิธีก็
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวลองพี่แจ็คลองถือคนละปีกเลย
ลองแล้วผมลองมาแล้วนี่นะครับก็จับอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม
นะครับ ครับ
แล้วก็บิดหักนะฮะนี่
ครับ
ว้าว
แล้วก็จับอย่างนี้นะครับดูนะฮะ เห็นไหม
อืม จริงด้วย
อร่อยมาก
อ่ะ
นี่นี่สิ
อืม
กินเสร็จเขาก็มีวางให้
ครับเขามีโถครับโถ
ใส่เลย
อืม
เดี๋ยวดูให้เลยบิดอย่างนี้จับอย่างนี้
เด็ด
อืม
หลุดออกมาเลย
ดูดิ อืมมันมีความอร่อยของซอสนะฮะ
ครับ
ซอสเขาไม่เหมือนใครจริงๆเนาะ
เออว่ะเฮ้ยอร่อยว่ะ อ่ะมาเมนูต่อไป
อือหือ
เป็นชีสทอดเนาะเขาบอกว่าเด็กชอบมากอืม
ครับ
เป็น
นี่นะฮะ ชีสเน้นๆเลยอ่ะกัดเข้าไปแบบนุ่มนะฮะนุ่มตัวแป้งแล้วก็ชีสหนุบ
อื ม ใครที่ชอบชีสต้องกิน
ๆนะฮะ
คือได้ชีสเน้นๆอย่างที่แจ็คบอกเลย
ใช่ครับ
ส่วนอันนี้หมูทอด
หมูทอดราดซอสมิโซะครับใช่ครับ
อืม
อันนี้ก็คือเราจะเอาเอ่อหมูเนี่ยมาพันไม้นะครับพันไม้เตรียมไว้ก่อนแล้วก็มาเขาเรียกว่าเกล็ดขนมปังอะนะครับแล้วก็ลงไปทอดพอทอดขึ้นมาปุ๊บเราก็มาจุ่มมิโซะนะครับ
ฮะ ครับ
อืม
อืม ดีเนาะ
คุณคะอร่อยมากค่ะคือไม่เหมือนที่เราเคยกินอ่ะ
อืม เฮ้ยอร่อยว่ะพี่
มันเป็นรสต้นตำรับจากนาโกย่าจริง
ครับ
แต่วัตถุดิบเขาดีคุณผู้ชมนะมาต่อไปนะครับ
อันนี้เป็นเอ่อแซลมอนสลัดครับ
ไม่
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นผักสดๆเลยนะครับก็จะเป็นไอ onion slice นะครับกับบวกกับแซลมอนแล้วมีแตงกวา
อ่า สดสด
ๆดีไหม
มีแบบ ตัวน้ำยำของเขาดีมากใครที่ชอบทานพวกสลัดอ่ะตอบโจทย์
ครับ
อันนี้เขาเรียกโยยากิโซบะ
เขาเรียกว่า ไต้หวันครับไต้หวันยากิโซบะนะครับ
อ่า อืม
เป็นไงเธอ
อร่อยมากค่ะอืมคือรสชาติเขาถึงเส้น นะเขาผัดถึงเส้นเลยอ่ะ
ก็จะมีออกรสเผ็ดเช่นกันนะครับ
ดีไหมฮะ
ดีมาก
อีกเมนูหนึ่งนะฮะเป็นอะไรครับคุณพี่อันนี้
ครับก็คือเป็นเอ่อไอศครีมกับมันหวานญี่ปุ่นนะครับ คือมันหวานเนี่ยเราเอาไปทอดพอทอดเสร็จปุ๊บเราจะโรยน้ำผึ้งหน่อยหนึ่งนะครับแล้วไอติมเนี่ย homemade ขอบอกเลยว่า homemade ลูกค้าสั่งทุกโต๊ะครับ
ไอศครีมนี่เป็นรสอะไรนะคะ
รสนมครับ
อืม
อยากให้ทานคู่กันครับ
มันเหมาะมากมันหอม หอมมากอร่อยมากเลยค่ะ
อืม
ขอบคุณครับ
มันหอม มันหอมมันแล้วผสมกับนมแล้วมันแบบ
อืม
กลมกล่อมละมุนลิ้น
สุดๆอ่ะขึ้นสวรรค์อ่ะเอาคำนี้เลยแล้วกัน
ใช่ สวรรค์ชั้นเจ็ด
อื
ก็เลย
ม ดีเนาะ
อืมดีมาก
สำหรับร้านเซไคโดยามาจัง สาขานี้ก็ตั้งอยู่ที่โครงการเดอะเมนเนอร์สุขุมวิทสามสิบเก้า และนอกจากนี้ก็ยังมีสาขาธนิยาสีลม สาขาพีเพิลพาร์คอ่อนนุชและสาขาเปิดใหม่อารี โดยเมนูที่ทางร้านแนะนำก็จะมี เมนูปีกไก่ทอดรสต้นตำรับห้าปีกราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาท ยำชิโอคาระหนึ่งร้อยแปดสิบบาท หมูทอดราดซอสมิโซะหนึ่งร้อยสามสิบบาท ซุปกิมจิสองร้อยยี่สิบบาท ชีสทอดหนึ่งร้อยสามสิบบาท แซลมอนสลัดสองร้อยห้าสิบบาทไต้หวันยากิโซบะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทและของหวานที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไอศครีมมันหวานญี่ปุ่นราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท รับรองว่าคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปอย่างแน่นอนยังไงก็ไปลองทานกันได้เลยนะครับ
พี่ทองคะขอบคุณมากๆเลยวันนี้อร่อยฟินมากๆฝากร้านเลยค่ะว่าเปิดปิดกี่โมงคะพี่
ครับผมขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับก็ตอนนี้นะครับก็เราเปิด สิบเอ็ดโมงนะครับแล้วก็ไปปิดตอนสามทุ่มถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่ชอบนะครับก็ลอง search ดูยามาจัง thailand นะครับก็มี
ค่ะ
Delivery ทุกแพลตฟอร์มนะครับก็ไม่ว่าจะสั่งไก่สั่งอะไรเนี่ยได้ทุกอย่างนะครับ
อ่า
นะฮะก็
อืมเยี่ยมเลยค่ะ
ย้ำเลยนะฮะว่าร้านนี้นะครับเป็นร้านเด็ดร้านดังเป็นร้านที่อร่อยมากๆรับป้ายไส้กิ่วไปเลยคร
ค่ะ
ขอบคุณครั
บันี่พี่ขอบคุณนะครับพี่ทอง
บขอบคุณครับ ครับ
โห วันนี้อิ่มมาก
โอ้ นัง
หายเลยหายไส้กิ่ว
คือต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าอิ่มจริงๆนะครับวันนี้นะครับเห็นไหมฮะเราพาพี่หลิวมากินแบบจัดเต็มไหมพี่
อ่า ค่ะ จัดเต็มมากๆเลยคือหายคิดถึงรายการเลย
วันนี้อิ่มไหมเดี๋ยวครั้งหน้าต้องมาอีกครั้งหน้าต้องกินอีก
อิ่ม ต้องพามาอีกนะเออ
ถูกต้องครับพี่หลิวครับเอางี้พี่หลิวถ้าสมมุตินะฮะคุณผู้ชมเนี่ยดูรายการเราไม่ทันครับสามารถดูย้อนหลังได้ที่ไหนบ้างครับ
ใจอือหือ อ่าตามโซเชียลมีเดียของพวกเราเลยนะคะฝากกดติดตามกด subscribe กดติดดาวด้วยนะคะใน YouTube รายการไส้กิ่วนะคะแล้วก็ Facebook รายการไส้กิ่วนะคะ ส่วน TikTok นะคะ social ไส้กิ่วนะคะ IG ก็มีนะจ๊ะ
ครับผม
ก็ไส้กิ่ว ไอ จี ค่ะ
นะฮะแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วนะฮะติดตามรายการเราให้ได้นะครับผมทุกวันอาทิตย์นะครับสี่โมงครึ่งนะครับทางช่อง
ค่ะ
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะฮะอย่าลืมนะครับผมตามมาแบบว่าที่พวกเรา
ตามรอย
ตามรอยพวกเรามานะฮะ
ที่เรามากินกัน
เพราะว่าเราอิ่มแล้ววันนี้นะครับผม
ค่ะอิ่มมาก
ไปแล้วลาไปก่อนครับกับรายการไส้เกลสวัสดีครับ
ค่ะ ไส้กิ่ วสวัสดีค่ะ
ไส้กิ่วสัปดาห์หน้าเราจะพาไปทานอาหารร้านเด็ดกับเพื่อนตัวเล็กแอพันธิรา ซึ่งแน่นอนว่าเป็นร้านอาหารแบบนานาชาติ มาดูกันว่าเราจะพาไปทานอาหารร้านเด็ดกันที่ไหน ติดตามได้ในรายการ
ไส้เกล
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สี่โมงครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า